Good morning everyone. สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่องรายการ Mama Style นะคะวันนี้นะคะ Mama Style จะมาทำลาบค่ะ ลาบรวมมิตรนะคะ ลาบวุ้นเส้นนะคะเป็นลาบนะคะ ไม่ใช่ยำเนาะ ถ้าเป็นยำเนี่ย เราจะใช้พริกสดเนาะแต่นี่เป็นลาบนะคะ เป็นลาบเนี่ยต้องใส่ข้าวคั่วเป็นบ่ค่ะ เออ มาดูทำการทำเนาะค่ะเนาะว่าป้าจะทำจังไดก่อนอื่นนะคะ ป้าก็จะมีอันนี้นะคะ เส้นนะคะ เส้นเส้นเส้นค่ะ คือวุ้นเส้นนี่ละค่ะห่วยอยู่ในแม้คือหลายแท้นี่ขนาดว่าสว่างสวัยนะเนี่ย เออวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็สิลวกก่อนนะคะเนาะโอ้ยยุ่งนี่แม่ว่ามันแมลงวันเด้แมลงวันบ่มีปัดมียุ่งเนาะเออวุ้นเส้นลวกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะเนาะแช่ก่อนเด้อก่อนนี้ไปต้มเนาะเสร็จแล้วป้าก็ใส่เห็ดด้วยเห็ดรวมมิตรเห็ดทุกอย่างที่มีนะคะ ในตลาดนะเนาะแล้วก็กุ้งแห้งค่ะเนี่ย กุ้งแห้งก็ไปต้มคือเก่าเลยล่ะค่ะ กุ้งแห้งก็แล้วแต่คนชอบเนาะชอบแบบกี่กิโลโลกี่บาทอะไรอย่างนี้เนาะเออถ้าของดีหน่อยก็แพงหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะต้มแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็มาร่วมกันนั่นสินะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำปลาเนาะเอออันนี้ก็น้ำปลาจริงนะคะน้ำปลาแท้เนาะน้ำปลานี่เนาะน้ำปลาแท้นะคะเด้อเออบ่บอกยี่ห้อเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาลิขสิทธิ์เนาะอันนี้เป็นน้ำปลาแท้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป ตักใส่ที่นี่ก่อนนะคะ ที่ทัพพีเราก่อนนะเออกะให้ถูกประเดี๋ยวสิลวงจึบลวงจึบหลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่พริกป่นนะคะพริกป่นพริกป่นนี่นะคะพริกป่นเนี่ยเราตำเองนะคะเด้อคั่วเองตำเองอาจสิดำบ่งามนะคะเด้อเพราะว่าทำเองอะเนาะบางทีก็มือหนักมือหนักก็อาจสิดำประมาณนี้ค่ะครึ่งช้อนไม่ต้องเยอะเพราะว่า <laughs> ไม่อยากกินเผ็ด วันนี้เกิดไม่อยากกินเผ็ดอะเนาะพริกป่นนะคะเสร็จแล้วก็สิเป็นข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนี่ก็ค่ะข้าวคั่วนี่ก็คั่วเองนะคะเขาบอกไม่คั่วเองไม่มันไม่หอมนะคะมันไม่หอมเนาะก็ต้องคั่วเองเนาะหลังจากนั้นค่ะ โอ้ยเมื่อนี่แม่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิตียุ่งเลยใส่น้ำปลาแดกน้ำอีกบ่น้อง <laughs> อันนี้ก็คืออันใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเพิ่นว่าเนาะ <laughs> คืออหยังผงนัวค่ะผงนัวอาหารอีสานเนี่ยมันต้องมีผงนัวนะคะเนาะเนี่ยก็คนเลยค่ะได้บัดนี้แล้วคนคนให้เข้ากันนะคะเด้อคือทุกอย่างอะไรเฮ็ดกับมือเนี่ยมันก็แซ่บนะคะหลังจากนั้นนะคะคนเสร็จแล้วค่ะใส่บักนาวนะคะเด้อบักนาวห้อยยุ่งนี่ก็จะเข้าสากเนาะนี่บีบเข้าไปด้วยค่ะ อันมักสมหลายก็ใส่หลายคือว่านั่นแหละค่ะแล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักหน่อยก็ใส่หน่อยแค่นั้นแหละค่ะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาของใครของมันเนาะอันนี้ทำให้ดูแนะนำวิธีทำแล้วก็ สรรหาของที่มีประโยชน์มาให้ทำให้ดูนะคะเนาะเนี่ยค่ะ จากการกินยำมันเบื่อแล้วนะเนาะกินยำมันเยอะแล้วก็เบื่อเบื่อก็ กินแบบนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณป้าก็จะมีอะไรที่พิเศษนะคะ มันก็คือต้มกระดูกหมูนะคะเพราะว่าของที่มันเหลือเขาก็เอามาใส่นี่แหละค่ะใส่เบิดประโยชน์ <laughs> มาดูค่ะ มันก็ได้เป็นจังซี่เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่วะนี่มีหยังก็ใส่เข้ามาโลดจ้ะมันก็เป็นลาบค่ะลาบนี่เขาเรียกลาบมื้อนี้เนาะใส่ข้าวคั่วเนี่ยใส่สะระแหน่เนี่ยมันเป็นลาบเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เราสิใส่นี่ค่ะ มันสิมีผักชีต้นหอมผักชีใช่ไหมคะแล้วก็หอมแดงใส่เข้าไปโลดค่ะเนี่ย เนี่ยเห็นบ่แซ่บปานใดบ่แซ่บได้จั่งใดมีหยังก็ใส่เข้าไปโลดจ้ะมีอะไรอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ ของในครัวของในตู้เย็นนี่ยังเหลือใส่มาโลดของปีใหม่ที่ค้างๆอยู่อะนะอย่าแช่ไว้ค่ะแช่ไว้เฮ็ดอีหยังแช่ไว้มันก็เสียซื่อๆบ่มีคุณภาพเราต้องเอามากินให้มันเบิดค่ะแม่นบ่จ้าเห็นบ่สิซิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้แซ่บบ่มันต้องแซ่บแล้ววะเนาะหอมหอมหอมค่ะหอมข้าวคั่วแหมโอ้ยนี่ของแซ่บค่ะ ใส่เข้าไปโลดจริงๆอันกุ้งแห้งนี่เขาสิใส่กับยำแม่นบ่ค่ะอันคุณป้าก็มาใส่กับลาบนี่ล่ะบ่ได้แปลกกันเพราะว่าเฮากินแล้วก็กลืนซื่อๆเนาะอื้อหือมันคือแซ่บแท้ป๊าดแซ่บคักแซ่บแน่แม่อีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้โอ้โอ้แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บลืมยำมาเนี่ยโอ้ยแซ่บหลายลืมยำเขาก็มาแต่งผักค่ะมึงดูแต่งจาน อันนี้เป็นสวนผักเลยค่ะเด้อจานนี้เป็นจานสวนผัก จานสวนผักนะคะ ขอบอกเห็นบ่งามไหมคะคุณป้าก็สิตักลงไปใส่นี่แหละเด้อค่ะเด้อโอ้ยวันนี้ไม่ได้ตักเส้นให้ยังไงเนาะนี่พอเด้อค่ะเด้อโอ้ยสวนดอกไม้ค่ะสวนผักอีหลีอีหลอโอ้ยเต็มเลยหล่นเลยโอ้ยนึกว่าเห็ดหน่อยๆเนี่ยใส่นั่นใส่นี่เข้าไปมันก็เต็มเนาะโอ้ยเสียดายกินก็ทำแน่เหมือนเห็นไหมค่ะใส่สะระแหน่ลงไปเป็นยังไงค่ะบัดนี้โอ้โอ้โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่พูดแม่พูดแม่ลาบวุ้นเส้นค่ะยังมันคือแซ่บโพดแซ่บเลยแล้วคุณป้าสิสดลองกินให้เบิ่งได้อบัดนี้เด้อโอ้ยแซ่บวันนี้ต้องกินค่ะโอ้ยยุงก็หลาย มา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 กินนำกันบัดนี้มากินนำกัน กินด้วยกันแล้วเอากินด้วยกัน มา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 กินนำกันแล้วมากินด้วยกัน กินนำกันเด้อค่ะเด้อ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะ แซ่บแล้วเนาะบ่แซ่บจั่งใดเนาะพจมานเฮ็ดปานนี้ โอ้ยบ่เนี่ยอีพ่ออีแม่สิกินจั่งใดอันนี้ โอ้ยมีฮอดไข่ต้มเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ใส่ผักสลัดใส่ไข่ต้มเนาะ กินเส้นก่อนแล้วเนาะมันสิได้อืดมันสิได้อันนั้นลงไปอืดก่อนเนาะ อ้าย อืม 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 มันแซ่บแฮง อืม เออลาบวุ้นเส้นนี่มันแซ่บอีหลีค่ะ ทำกันเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ ถ้าเบื่อจากวุ้นเส้นน่ะเป็นลาบก็ได้เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บค่ะโอ้ย เป็นประวัติศาสตร์เด้อนี่พจมานเฮ็ดกับข้าวแซ่บมื้อนี้แหมเฮ็ดลาบแหมปกติพจมานบ่เคยเฮ็ดลาบเนาะ เฮ็ดแต่ลาบไก่จังซี้นะ อ่ะลาบวุ้นเส้นมันแหม ไข่ต้ม อืม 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 แซ่บค่ะ อืม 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 ผักก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกินผักเด้อ แซ่บอีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้มื้อนี้แซ่บน้อยอีหลีนี่ผักใส่ปากเด้อ อืม อื้อหือ แซ่บ อโหสิกรรม ยุ่งกะหลาย มันอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ ลาบวุ้นเส้นนะคะเด้อ ลาบวุ้นเส้นรวมมิตรที่มีทุกอย่างในบ้านเด้อ เอามาใส่แหม โอเค กินรอแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ กินรอคนผู้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าพจมานก็สงสารคนที่นั่งกลืนน้ำลายอยู่นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ลาบวุ้นเส้นเนาะ อร่อยอร่อย โอเคนะคะ อร่อยมากค่ะ ดูสิคะ ผักเยอะ อันนี้ลาบวุ้นเส้นใส่เห็ดใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่อะไรที่ใส่ได้เนาะ แล้วก็มีต้มยำกระดูกหมูนิดหน่อยมาใส่รวมกันหมดเลย มันก็เลยเป็นลาบรวมมิตรนั่นนะคะ ใส่อะไรก็ใส่ไปเนาะ เท่าที่เรามีเนาะ ที่เราอยากใส่อะไรแล้วก็ใส่ มีไข่ต้ม มีผักสลัดด้วยค่ะเด้อ ผักมาเป็นสวนๆ พุ้นนะ เอาแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าโชว์มากเดี๋ยวคนเพื่อนก็หิวด้วยเนาะ เดี๋ยวจะมีการด่าพจมานอยู่ว่าพจมานกินคนเดียวไม่เรียก <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเนาะ ขอบคุณอีกหลายๆ รอบนะคะเนาะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า